สวัสดีครับ ข่าวล่าสุด บัตรคนจนแจกเงินเพิ่ม สามพัน บาท จำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน เตรียมรอรับเงินเลยนะครับ ครม.นะครับ มีมติช่วยเหลือผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ อีก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับ รายละ สามพัน บาท เตรียมโอนเงินเข้าบัตรทันที หลังจากเมื่อวานนะครับ ที่ครม.นั้นมีมติเห็นชอบนะครับ กับโครงการภายใต้แผนงาน หรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้กับภาคประชาชนเกษตรกรและผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ หรือไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ของกระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ โดยหนึ่งในกลุ่มที่รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ จะให้ความช่วยเหลือนะครับ เพิ่มเติมคือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้ถือบัตรคนจนนะครับ ที่ยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการใดๆของทางภาครัฐนะครับ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งในกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนนะครับ ที่ยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือนั้นมีจำนวนอยู่ทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง คนนะครับ วงเงินงบประมาณทั้งหมดนะครับ จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสองล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน บาทครับ และนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของบัตรคนจนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอข่าวดีล่าสุดของผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฮลั่นครม.ใจดี เคาะแจกเงินช่วยผลกระทบจากโควิด สาม เดือน ผู้ถือบัตรคนจนนะครับ เตรียมฟังข่าวนี้ให้ดีนะครับ สิบหก มิถุนายน นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่านะครับ คณะรัฐมนตรีหรือครม.นั้น อนุมัติโครงการการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชย แก่ประชาชนกลุ่มต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยช่วยเหลือนะครับ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน จ่ายให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการของภาครัฐ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น คนนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาท ระยะเวลารวมทั้งสิ้น สาม เดือน ในเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี หกสาม โดยจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวงเงินงบประมาณ สาม พันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท สวัสดีครับ มาพบกับข่าวล่าสุดของบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ข่าวล่าสุดเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กดได้แล้วรีบไปเช็คเลย ประชาชนนะครับต่างให้ความสนใจเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ซึ่งจะได้รับเงิน สาม ประเภท อย่างแรกคือได้เงินวงเงินเพื่อซื้อสินค้านะครับ ซื้อของกินของใช้ที่จำเป็นและสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน โดยไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ เงินในส่วนที่สองนะครับจะได้ในส่วนของค่าเดินทางโดยสารรถสาธารณะนะครับ ทั้งรถเมล์รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน รถบขส และรถไฟประเภทละ ห้าร้อย บาทต่อเดือนต่อคนนะครับ มาถึงในส่วนที่สามนะครับ จะเป็นวงเงินการซื้อก๊าซหุงต้มนะครับ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนนะครับ โดยนำบัตรไปซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านที่เข้าร่วมโครงการนะครับ โดยไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ เช่นกันส่วนในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งเป็นเงินรอบวันถัดไป จะเริ่มแจกให้กับผู้สูงอายุนะครับ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงิน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้นะครับ โดยผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสามหมื่น บาทต่อปีนะครับ จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ส่วนผู้ที่มีรายได้ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ ต่อปีจะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าสิบ บาทผู้ที่ถือบัตรนะครับยังได้รับเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ เพิ่มร้อยละห้าบาทนะครับ ในเดือนถัดไปนะครับ โดยที่ใช้จ่ายผ่านบัตร หนึ่งร้อย บาท ได้เงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้า บาท ถ้าใช้จ่ายผ่านบัตร หนึ่งพัน บาท จะได้รับคืนนะครับ ห้าสิบ บาท และหากใช้จ่ายผ่านบัตร หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จะได้รับเงินคืน ห้าร้อย บาทนะครับ โดยเงินจะถูกโอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ผู้ถือบัตรสามารถนำไปกดเป็นเงินสดออกมาได้นะครับ หรือใช้รูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการครับ ส่วนในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ จะเริ่มให้ค่าน้ำนะครับ หนึ่งร้อย บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ ผู้ที่จะได้รับตรงนี้นะครับ ต้องเป็นครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ และได้ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสอง จนถึงเดือนกันยายน หกสาม นะครับ ระยะเวลารวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด เดือนนะครับ และยังมีเงินเข้าบัตรคนจนนะครับ กดมาใช้ได้ สามร้อยสามสิบ บาท ในวันที่ สิบแปด เช่นกันนะครับ ข่าวล่าสุด ผู้ถือบัตรคนจนเฮ เตรียมชง แจกเงินคนละ สามพัน บาท มีเข้าข่ายถึง สอง ล้านคน ที่ประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งมีปลัด สิบ กระทรวงเข้าร่วมและนายประสงค์ พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานจะพิจารณามาตรการการเยียวยาจ่ายเงินเพิ่มเติมให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆคนละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน รวม สามพัน บาทเพื่อดูแลคนไทยทุกกลุ่มให้ได้รับการช่วยเหลือจากโควิด สิบเก้า อย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งการจ่ายเงินรอบนี้จะเป็นการจ่ายเงินเพิ่มเติมจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับประจำเดือนเช่นค่าครองชีพ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ค่ารถเมล์ ห้าร้อย บาท ค่ารถทัวร์ ห้าร้อย บาท เบื้องต้นนะครับ ประเมินว่ามีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการที่เข้าข่ายได้รับการเยียวยามากถึง สองจุดสี่ ล้านคน แต่หลังจากตัดยอดการช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกร กลุ่มเปราะบางไปแล้วนะครับ น่าจะมีผู้เข้าข่ายได้รับการช่วยเหลือไม่ถึง สอง ล้านคน แต่เรื่องนี้นะครับต้องให้ที่ประชุมเห็นชอบก่อนและรอเสนอให้กับคณะกรรมการการกลั่นกรอง โครงการการใช้เงินพรก.เงินกู้นะครับ และครม.เห็นชอบต่อไปโดยจะนำเงินจากพรก.เงินกู้นะครับ หนึ่งล้านล้านบาทมาใช้ นอกจากนี้นะครับในการประชุมจะพิจารณาการช่วยเหลือผู้ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จอีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนะครับ ซึ่งจะพิจารณาลงรายละเอียดว่าแต่ละคนเป็นคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์หรือไม่ หากผ่านเกณฑ์นะครับ และไม่เคยได้รับมาตรการช่วยเหลือใดมาก่อน ก็มีสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาท เวลา สาม เดือน แต่ถ้าไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านเกณฑ์จะเสนอให้ใช้มาตรการอื่นในการช่วยเหลือต่อไป ส่วนกลุ่มนักเรียนนักศึกษา เยาวชนที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ยังไม่มีมาตรการในการช่วยเหลือในตอนนี้ เพราะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองอยู่แล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ